Ladies and gentlemen.
สวัสดีครับผมชื่อ Lek Mano นะครับ มาดู part ต่อของเรื่องการ service โดย Watch World Service นะฮะ วันนี้เรามาพูดถึงนาฬิกา 3 เรือนนี้ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่พูดถึงเรื่องการฟิตสาย แต่ว่าครั้งเนี้ยเราพูดถึงการ service เครื่องนะครับ ในกลไกของนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นระบบไขลานเหมือนเรือนนี้ หรือ automatic เหมือน 3 เรือนนี้และก็นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาของผมเองนะครับ เราจะ service เครื่องเนี่ยเรามาเรียนรู้วิธีการอ่านค่ากันนะครับ เป็นตัวเลขทั้งหมด 3 ชุด เราอ่านค่าแบบไหน นาฬิกาเรือนนี้ caliber 3235 มีกำลังสำรองเนี่ยประมาณ 72 ชั่วโมง บวกลบค่าความเที่ยงตรงเนี่ยไม่เกิน 2 วินาที เทียบไปดูว่านาฬิกาเรือนนี้มีค่าเป็นศูนย์ไม่เร็วเลยแล้วก็ไม่ช้าเลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นกำลังเราจะวัดกันที่ประมาณเกือบ 300 หรือประมาณ 300 บวกลบแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นกำลังของนาฬิกาเรือนนี้โดยมากแล้วก็จะมาตรฐานอยู่ที่ประมาณเกือบ 300 อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาที่จะต้องล้างเครื่องนะครับ ตัวเลขตรงชุดกลางอันนี้นะครับ จะมีประมาณไม่ถึง 200 อย่างเงี้ยโดยมากก็จะต้องล้างเครื่องนั่นเองนะครับ เราจำเป็นต้องรู้จากค่าการอ่าน ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นตัวที่บอก 0.1 อันเนี้ยคือค่าความเสถียร ถ้านาฬิกาเรือนหนึ่งมีค่าตัวเลขที่มากอาจจะ 1 จุดกว่าหรือ 1.5 หรือ 2.0 แบบนี้ฮะ แสดงว่านาฬิกาของคุณเนี่ยใช้งานมานานแล้วนะครับ มีส่วนที่สึกหรอของฟันเฟืองเนี่ยที่เยอะทำให้มันมีค่าที่ต่ำลงเนี่ยทำได้นะครับ แต่ทำกลับมาเป็น 0.1 เหมือนนาฬิกาเลยเนี่ยจะต้องเปลี่ยนชุดกลไกของเขาเป็นบางอย่าง นาฬิกาของคุณเนี่ยถ้าเป็นปีเก่าๆแบบนี้ปีประมาณ 197 กว่านะฮะ รหัสของเขาคือ 1603 1603 คือขอบเป็นฟันเฟืองแบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ขอบไวโกนะฮะนาฬิกาเรือนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 40 กว่าปี เดี๋ยวเราลองเข้าเครื่องเทปเวลาดูนะครับนาฬิกาเรือนหนึ่งมันจะอ่านค่าแบบไหนได้บ้าง นาฬิกาเรือนนี้เครื่องของเขาคือ 3035 กำลังบีดของเขาเนี่ยคือ 19,800 นะฮะ แล้วก็ให้ดูชุดการทำงานคือเดินช้าเร็วนะครับ ตัวนี้บวก 008 หรือ 010 ตอนนี้ก็คือวันหนึ่งเดินเร็วเกือบ 10 วินาทีแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กำลังของเขาตอนนี้250 กว่า ที่จริงแล้วเดินดีนะครับ ถ้า 250 ขึ้นไปเนี่ยผมว่าใช้ได้ไม่ต้องล้างเครื่องนะครับ แต่ว่าให้มาดูตัวท้ายเห็นไหมฮะ 0.5 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับนาฬิกาในเวอร์ชั่น 3035 เดินช้าและเดินเร็วเนี่ยวันหนึ่งไม่เกิน 10 วินาที ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราดูค่ากำลังของเขาตัวนี้ว่ามันแปรผันไปอย่างไรสำหรับนาฬิกาที่มันมีตัวเลขต่ำจะทำให้มันหยุดเร็วมากขึ้นนะครับ ให้ดูนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งนาฬิกาเรือนนี้คือ 16233 ปีประมาณ 2,000 บวกลบ เครื่องของเขาคือ 3135 ตัวนี้ beat ของเขาจะ 28,800 รอบ ส่วนกำลังของเขาตอนนี้จะเห็นว่า 234 นะครับ เดินเร็วเนี่ยก็เร็วมากกว่าเรือนเมื่อกี้นะครับ ค่ามาตรฐานที่ผมบอกว่านาฬิกาเครื่อง 3035 3135 เนี่ย ผมคิดว่าเดินช้าเดินเร็วไม่เกิน 10 วินาทีเนี่ยคิดว่าโอเคนะฮะ จะมากกว่าก็นิดหน่อยก็น่าจะโอเค แต่ว่าถ้าเรือนเนี่ยบวก 17 วินาที มันก็จะทำให้เราต้องตั้งเวลาบ่อยๆ และสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ให้ดูค่า Error เห็นไหมฮะว่ามัน 1.7 มีตัวเลข Error ที่เยอะ เพราะฉะนั้นเวลา Overhaul เครื่องล้างเครื่องเนี่ยมันจะกลับมามีค่าที่น้อยลง แต่ว่าจะกลับไปเป็น0จุดกว่าเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนชุดคิด เขาเรียกว่ายกชุดใหญ่เลยแหละ อันนั้นคุณจะต้องเสียเงินอย่างมากเลยสำหรับนาฬิกาเรือนหนึ่งถ้ามันเดินเร็วขนาดนี้ คุณจะต้องนำนาฬิกาเนี่ยออกมาตั้งเวลาเสมอนะครับ ถ้าเราตั้งเวลาบ่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็คือส่วนมะยมของ Rolex เนี่ย อันนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่จะต้องขันอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้านาฬิกาของคุณมีความเที่ยงตรงแสดงว่าคุณจะไม่ต้องตั้งเวลามันบ่อย แต่ถ้านาฬิกาของคุณเดินเร็วมากหรือเดินช้ามาก คุณจะต้องตั้งเวลาอาจจะทุก 3 วัน คุณจะต้องขันเม็ดมะยมอันนี้ออกมา เม็ดมะยมนะฮะเป็นส่วนที่สึกหรอได้นะครับ ชุดเม็ดของเขาแพงมากครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่เป็นมะยมขันเกลียวเนี่ยขันเข้าขันออกก็จะเป็นการสึกโดยธรรมชาติ อันนี้แหละจะเป็นเหตุผลทำให้คุณเนี่ยถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องให้ Watch World Service ทำเบื้องต้นคือการเช็คเวลาให้แน่ใจ ดูค่ากำลังให้รู้ก่อนนะครับ แล้วก็บอกสถานะให้กับกลไกของเขามันเสถียรมาจากการสึกหรอมากน้อยแค่ไหน วิธีการ service เนี่ยเบื้องต้นคุณต้องรู้อันนี้ให้ได้นะครับ Watch World Service เนี่ยทำอันนี้กับลูกค้าทุกคนนั่นเองนะครับ พบกันนะครับในตอนหน้าสำหรับการขัดลบรอยตัวเรือน วิธีการขัดลบรอย เติมลบรอยด้วยต้องทำยังไงนะครับ การบริการเรื่องของมีมูลค่าเนี่ยมีรายละเอียดที่เยอะและซับซ้อนมากเลยนะครับ พบกับผมให้ได้นะครับ Lek Mano ในตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ไม่พลาดที่จะเจอกัน Lek Mano